เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราพามาชม Haworthia limifolia ม้าเวียนค่ะ ถ้าพูดถึง ฮาโวเทีย หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ถ้าเรากล่าวถึงม้าเวียน ม้าจุด ม้าตัด และม้าอื่นๆอีกหลายม้า เราก็คงจะร้องอ๋อกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม้ประดับเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่นักเลี้ยงแคคตัสค่ะ โดยทั่วไปแล้ว ลำต้นของฮาโวเทียจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ใบก็จะมีลวดลายสวยงามแปลกตา สามารถปรับตัวได้เก่ง สามารถปลูกประดับบนโต๊ะทำงานในห้องปรับอากาศก็ได้เป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ซึ่งฮาโวเทียก็เป็นพืชในวงเดียวกันกับอะโลนะคะ หรือว่าว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ ลักษณะที่สำคัญของพืชในวงนี้ก็คือจะมีใบลักษณะเรียวแหลมนะคะ เรียงเป็นตัวเป็นวงกลมคล้ายดอกไม้ ใบก็จะมีลักษณะอวบน้ำค่ะ และส่วนประกอบภายในใบนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้เก็บสะสมน้ำและอาหาร มีลักษณะเป็นวุ้นใสๆ รากก็จะอวบหนานะคะ ใช้สะสมอาหาร ออกดอกเป็นช่อสูง อาจจะเป็นช่อเดี่ยวหรือแตกออกเป็นกิ่งก้าน นอกจากนี้ฮาโวเทียก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ตามพุ่มไม้หรือตามซอกหินนะคะ โดยอาศัยประโยชน์จากร่มเงาเพื่อช่วยลดความร้อน และใบไม้ที่ทับถมผุพังกลับกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัด มีลวดลายบนใบที่มีความน่ารัก ปลูกเลี้ยงได้ง่าย มีความอดทนสูง สามารถปรับตัวได้เก่ง และไม่ต้องการแสงแดดมากเท่ากับแคคตัสทั่วไป ฮาโวเทียจึงเป็นไม้ประดับที่สามารถปลูกเลี้ยงในห้องปรับอากาศก็ได้เช่นกันค่ะ และในคลิปนี้ที่เรานำมาให้ชมกันก็จะเป็น ฮาโวเทีย ลิมิฟอเรีย ม้าเวียนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้นำฮาโวเทียมาจัดประดับตกแต่งและจัดเป็นสวนถาดขนาดเล็กออกมาวางขายกันเยอะแยะทั่วไปที่เราเห็นกันตามท้องตลาดเลยนะคะ โดยจะปลูกเป็นต้นเดี่ยวหรือจัดเป็นสวนถาดก็สวย สามารถจัดได้ร่วมกันกับแคคตัสเลยนะคะ ก็ดูสวยน่ารักไปอีกแบบนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการแยกหน่อ โดยการแยกต้นลูกๆออกมาจากต้นแม่ ซึ่งฮาโวเทียบางชนิดก็จะให้พันธุ์ให้หน่อง่ายนะคะ แต่บางชนิดก็จะให้หน่อยากเช่นกันค่ะ หรือจะเป็นการชำใบก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือการนำใบมาชำให้ออกราก หลังจากที่ใบออกรากแล้วก็จะแตกหน่อแตกลูกเพื่อเพิ่มผลผลิตให้แก่เราค่ะ ฮาโวเทียชอบดินร่วนซุยค่ะ แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดี หรือเราจะใช้วัสดุปลูกแบบเดียวกับแคคตัสก็ได้เช่นกันนะคะ ควรปลูกเลี้ยงในที่ที่มีแสงสว่างแต่ไม่ควรให้ถูกแสงโดยตรง หรือสามารถใช้สแลนกรองแสงก็ได้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย ต้องการที่จะนำไม้ประดับเล็กๆมาตกแต่งเพื่อเพิ่มความสดชื่น เพิ่มชีวิตชีวาให้กับบ้านเรือน หรือจะเป็นโต๊ะที่นั่งทำงานก็ได้อีกเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆก็นำไม้ประดับสวยๆมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมความรู้ดีๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ